น้องนี่เกียมคอยท่าเตรียมถือผ้า ให้อายอยู่ คันอายบ่เจ้าสู่ขอเคียงคู่ เข้าแต่งดอง คันอายบ่กันแกง ให้มาแต่งน้องตามฮีดพอง สิมอบความสาวของน้อง ให้สมปองของฮักเธอพา
ก็เป็นเพลงลำซิ่งนะครับ ก็เป็นมรดกศิลปะ วัฒนธรรมอีสานไทยลาว
จงซอยให้ได้อุ้มลูกน้อยโอ้ยพอได้ต่อแนว
สาวสวยประกอบเพลงในภาพก็เป็นเพื่อนของแอดมินเองนะครับใน TikTok
นอเพ มา
คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของเซียนหุ้นในตำนานมาร์ค วินอมินี เจ้าของทฤษฎีแรงกระเพื่อมของราคา Vocabulary Construction Pattern หรือเรียกสั้นๆว่า VCP ก็เป็นการขึ้นลงของราคาสวิงขึ้นสวิงลง โดยมาร์คเขาจะ กำหนดให้หุ้นสวิงไปก่อนจนกว่าจะหยุดสวิง โดยกำหนดราคากรอบบนกรอบล่าง เมื่อแรงกระเพื่อมของหุ้น สิ้นสุดแรงกระเพื่อมเสร็จ ราคาหุ้นก็จะออกเป็นเส้นตรงหรือเรียกว่าเส้นสมมาตร มาร์ค วินอมินีก็จะเข้าซื้อหรือเข้าเทรดณราคาที่ตรงเป็นเส้นสมมาตรนี้เอง มาร์ค วินอมินีอธิบายตรงนี้ว่าราคาหุ้นได้หยุดการขึ้นลงแล้ว และแรง สุดท้ายก็จะเป็นแรงซื้อเข้ามาแล้วหุ้นก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วน การ ขึ้นของหุ้นที่จะขึ้นไป เรื่อยๆนั้นมาร์ค วินอมินี ก็ จะใช้วิธี ขยับฐานราคาตามขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าหุ้นจะสิ้นสุดการขึ้น เมื่อนั้นมาร์ค วินอมินีก็ จะขายหุ้นออกไป
หากบ่ไหลเพมา หากบ่ไหล
มาร์ค วินอมินีให้ความสำคัญกับวินัยในการเทรดเป็นอย่างมาก โดยวินัยในการเทรดนี้ก็จะเป็นตัวตัดสิน ความประสบผลสำเร็จหรือความล้มเหลวของนักลงทุน
บ่เจ้าสู้ ขอเคียงคู่ เขาแต่งดอง
มาร์ค วินอมินี่ให้ความเห็นเพิ่มเติมอีกว่าหุ้นที่ทำ V-shape จะไม่มีเส้นสมมาตรของราคา เพราะการขึ้นของหุ้นเป็นรูปตัว V นี่เอง ซึ่งก็จะเป็นเพียงหุ้นบางตัวเท่านั้นที่มีรูปแบบการขึ้นลงเป็นรูปตัว V ซึ่งไม่เข้า เกณฑ์ ของ VCP หรือเรื่องของการหาจังหวะเข้าซื้อ ที่เส้นสมมาตรของราคา และนี่ก็คือมุมมองของเซียนหุ้นในตำนานมาร์ค วินอมินี่ ส่งท้ายด้วยเพลงลำซิ่งเพราะๆนะครับ